ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ พี่ควาญหมังนะคะมาเยี่ยมลูกสาวนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
แล้วก็
ได้อ้อยมาฝากหนึ่งคันรถ
ได้อ้อยมาฝากลูกสาวหนึ่งคันรถเลยค่ะ
กล้วยสามถุง
แล้วก็กล้วย 3 ถุงค่ะ
ดูกล้วยสามถุงโอ้ขอบพระคุณมากๆ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีกับพี่ควานนะคะ ที่เอ็นดูลูกสาวและครอบครัวนะคะ ได้อ้อยมาหนึ่งคันรถเลยค่ะ
กล้วยด้วยสามถุง
มีกล้วยด้วยค่ะ
กล้วยด้วย
เลยครับ
มาถึงบ้านเบงเลยนะคะ ลูกสาวก็ยังอยู่ที่บ้านของ
บ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกพี่ควานมาช่วยไลฟ์สดอยู่นะครับบ้านหลังนี้
พี่มะนาว ใช่ค่ะ พี่ควานหมังเคยมาช่วยคุณแม่หมูแล้วก็น้องดอกเหมยนะคะไลฟ์สดในคราตอนนั้นนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบพระคุณพี่หมังมากๆเลยนะคะ
เรามัดไว้ทั้งรถไถวันนี้ไหม
ที่มาเยี่ยมนะคะ
โอ้
เจ้าอ้วนยังอยู่ที่
ยายว่าจะเอาเสาแบบนี้เลย
เจ้าอ้วนยังอยู่ที่
ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ
ยังอยู่ที่ตรง
เสา ที่เอาอะไร
แม่นวลนะคะ ของคุณยายนวลนะคะ
ใส่เอาไปตีเนี่ยอะไรเล็กบีมไหมตีเสา เล็กบีมตีเสา70 ไร่บนบ่โอ้
เดี๋ยวรอบหน้าต้องให้พ่อควานไปพาพี่มัง
พรุ่งนี้เขาให้อีก10
แบ่งไห้เด้อจ้า
ไร่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเราไปเอานะคะ
เตะไกลด้วยครับบุรีรัมย์เลย
ได้ไปเอาน้ำเขา จ้าต้องไปแต่เช้าเนาะเมื่อเช้า
ลูกไปแต่ตี 4 อยู่เลย
ทักมาบอกว่าตี 4ว่างั้นตี 4พี่ลีซอก็
อืม
โอ้พี่ซอลงมาให้สองลูกแล้วครับ
ไอ้กลัวอ้วนเกินขนาดเดี๋ยวจะออกมันเนาะ นั่นแหละค่ะ
วันออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อนเดินไปกินหญ้าเมื่อวัน
<laughs>
ไปบ้านไหนเขาก็เรียกเขากินเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณที่แวะมาจ้ะ เอาลงให้พร้อมเพราะความใจไปเบิ่งสั่ง ว่าตอนแรกว่าสิพาเขามาแหละพี่มัง
ครับโอ้ยังทักเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลย
พูดรถพูดเลยเจ้านี่โอ้อารมณ์พูดฟังนี่เลยโอ้
ค่ะ
บอกนี่จำนี่เลยครับเจ้านี่มาพูดรถนี่เลย หูนี่มันก็เจาะบอก
เจาะยังไงบอกว่าใครไปว่านั่นเราจะไปขูดเอาอะไรทะลุ
เดี๋ยวเนาะไหม
เนี่ยว่าปลาทำไร
เป็นรอยเลย
แต่มัน
พอควานหมังมาเยี่ยมลูกสาวนะคะ
มันไม้ไว้กับทางมันไปให้
จำใจ
แม่ๆขอบคุณสำหรับอ้อย นะคะ เดี๋ยวสักพักก็
อันนี้ลงมา
จะพา ลูกสาวไปบ้านเราแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวยิ้ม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 มียิ้มด้วยนะคะดีใจมีคนมาหานี่เขาชอบค่ะชอบ ขอบคุณพ่อจ๋าด้วยเด้อที่เอาอ้อยหวานๆมาฝากหน
กล้วยด้วยกลู้วยก็ลุ้นเอามาเดี๋ยวให้เขาเข้าไปเอาใหม่
มีกล้วย 3ถุงด้วยค่ะ พ่อมังได้กล้วยมาฝากเฮ้พ่ออุตส่าห์เอาอาหารมาให้ได้นี่ลูก
แล้วนั่น ทั้งอ้อยหนึ่งคันรถ
สวัสดีค่ะมีอ้อยมีกล้วยลูกนะ
กล้วยค่ะ
จะได้กินแล้วนี่เอากล้วยมาฝากนี่ สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะพ่อยาง เอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อน ไหนกล้วยหวานมาแล้วกล้วยหวานมาแล้วจ้าสวยๆก่อน
มาพอหมังทางนี้พอหมังป้อนเลย
นี่ให้พ่อหมังป้อนแล้ว
เก่ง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 
ให้พ่อหมังป้อนเองเด้อพ่อหมังป้อนเองเด้อ
เดี๋ยวเอาอะไรกันเนี่ย เสียงดันออกแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน ขอเสียงสวยๆ หวานๆ ยิ้มหวานหน่อย จะได้กินกล้วยแล้ว ขอบคุณพ่อหมังนะคะ
กินลูก กินได้กิน
ที่เมตตาหนูนะคะ
กล้วยเป็นยังกับ
เป็นสะพานบุญ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี มาหาลูกสาวค่ะ
ต้องให้กินแตงโม
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อหมังที่แวะมาเยี่ยมนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ